ด้วยความที่พิมเองก็อยู่ในวงการการแพทย์เนาะแล้วก็ทำงานในโรงพยาบาลเอง พิมก็พยายามแสวงหาผลิตภัณฑ์ที่แบบหนึ่งเลยต้องมีความปลอดภัย 2 คือ ingredient หรือสารสกัดข้างในสิ่งที่พิมกินเข้าไปตอนที่พิมให้นมเนี่ยก็ต้องปลอดภัยแล้วก็มีงานวิจัยรองรับ อย่างที่ 3 เลยเนี่ยพิมก็ลองถามหมอสูหลาย ๆ ท่านรวมถึงหมอเด็กด้วยว่าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยพิมสามารถทานได้ไหมพอทุกคนบอกว่าโอเคทานได้พิมก็เลยเริ่มทานมา พอเริ่มทานมารู้สึกว่าน้องเอลิก็โตมากับนมแม่มาโดยตลอด พิมก็สังเกตพัฒนาการของลูกว่าโอเค พัฒนาการของลูกของเราเนี่ยอ่าน checklist ละสมวัยค่ะแล้วก็อย่างที่ 2 คือน้องเอลิเป็นเด็กที่แข็งแรงมาก คือแทบไม่ป่วยเลย การที่พิมได้รับอาหารเสริมที่มีคุณภาพ บวกกับพิมได้แนะนำสิ่งดีๆ ต่อให้กับคุณแม่มือใหม่ที่มาคลอดที่นวมินทร์9คือจะมีคนฝากครรภ์อย่างน้อย 400-500 คนต่อเดือนนะคะแล้วพิมก็เองก็รู้สึกว่าแบบตัวเองรณรงค์เรื่องนมแม่อยู่แล้วอะแล้วตัวเองก็เป็นคนที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่แล้ว แล้วโรงพยาบาลเองก็สนับสนุนให้ทุกท่าน ถ้าสมมติให้นมแม่ได้ รบกวนให้นมแม่เถอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูก เป็นวัคซีนหยดแรกที่แบบมีค่าที่สุด และถ้าคุณพลาดตรงจังหวะนั้นเนี่ยปั๊มไม่ออกแล้วนะคะ ถ้าหยุดปุ๊บคือนมหายนะคะ ถ้าใครมีโอกาสให้นมแม่ได้ พยายามให้นมแม่ให้นานที่สุด วันนี้พิมพ์ยืนยันได้เลย แล้วพิมพ์เองก็อยากสนับสนุนให้คุณแม่ทุกคนให้นมแม่กับลูกของท่านเองค่ะ